อีกรอบนึงอีกรอบนึง สวัสดีครับจักรพงษ์รถไถฟอร์ดครับ มีรถไถฟอร์ดมานำเสนอขาย1คัน1รุ่นนะครับ สำหรับคันนี้เป็น 77 ที3 นะฮะ เดี๋ยวมาดูรอบคันไปพร้อมๆกันเลยครับ ชุดด้านหน้านะครับเป็นของ CMT ครับ ดูใบมีดด้านหน้านะครับสวยครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน คานใบมีดสวยนะฮะเป็น CMT ตัวใหม่แล้วนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะครับ ครับผม ระบบบังคับเลี้ยวนะครับติดตั้งกระบอกชักข้างมาเรียบร้อยแล้วครับพวงมาลัยเบาขับง่ายนะฮะ รหัสที่3นะครับคันนี้ ท้าย C5 นะครับผมนี่นะครับตรงรุ่นเป็น control ของ CMT นะครับ ยางสวยครับยางหลังขอบ 34 นะครับ นะยางหลังได้ขอบ 34 ไปเลยครับ มีเวทถ่วงน้ำหนักให้1แผ่นนะครับ เก็บสีล้อไปใหม่นะครับ ส่วนล้อหน้าเป็นขอบ 18 นะครับผม ชุดสีนะครับเราคงสภาพเดิมไว้ครับสีไม่สวยนะครับแต่สภาพสวยครับ สีไม่สวยแต่สภาพสวย นี่นะครับให้ท่อใหม่เป็น1ใบนะครับท่อดังท่อลั่นนะครับ ชุดหลังคาเป็นของหลังคาไฟเบอร์นะครับผม สภาพก็ตามอายุการใช้งานนะครับ อุปกรณ์ด้านท้ายนะครับ เป็นของ CMT 5 น็อตนะครับ นี่นะครับ CMT 5 น็อต ใบสวยเลยครับสภาพพร้อมใช้งานเลย เดี๋ยว ดูไปพร้อมกันครับ นี่นะฮะคัดท้ายก็ ตรงรุ่นนะครับ CMT นี่นะสภาพนี้เลยได้ไปสภาพนี้เลย เรามาดูชุดด้านหลังของรถนะฮะ ฝาไฮไม่มีแตกไม่มีรัดนะครับ ดูหูลากด้านซ้ายสวยนะครับ ซีลล้อซ้ายไม่ได้รั่วนะครับผม หูลากขวาสวย นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านขวาครับ นะครับสภาพยางหลังใช้ได้ครับ สภาพสวยเลย เช่นกันครับมีเวทถ่วงน้ำหนักไปให้ ข้างละ1แผ่นนะฮะ มาดูเกียร์กันครับ C7N นะครับ ดับสูง นี่นะครับมาดูเครื่องยนต์ครับรหัส จริงๆแล้วเสื้อตัวนี้เป็นของ 6006 นะครับ D5N 6015 รหัส JT3 นะครับ แต่ชุดบนนี้เป็น ID เหลี่ยม ก็เลยตีเป็น 77 T3 นะครับ นี่ครับ การันตีคุณภาพครับชุดด้านหน้าของ CMT ได้ไปสภาพนี้เลยนะครับชุดสีอย่างที่แจ้งไปนะฮะคือสีไม่สวยครับแต่สภาพดีครับ เราคงสภาพเดิมไว้ให้มากที่สุดนะฮะ สำหรับใครที่อยากได้สีสวยก็เอาไปเก็บสีต่อนะครับผม คันนี้มี กาดบังหน้านะครับตัวนี้ บังกิ่งไม้บังอะไรกระแทกด้านหน้าหม้อน้ำรถนะครับ นี่ดูสภาพโดยรวมกันครับ ใบมีดสวยครับ ใบมีดสวย ได้ท่อดังไป1ใบนะครับตรงนี้ คันนี้นะครับผมเปิดราคาที่ 228,000 บาทนะครับ 228,000 บาท อุปกรณ์ ด้านหน้า CMT ชุดผาน7 CMT ครับหน้า C หลัง C ครับ รถพร้อมใช้อีก1คันนะฮะคันนี้เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะครับผม มาดูรถได้ที่บ้านพรหมประชาสรรค์ตำบลภูน้ำหยดอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เบอร์โทร 0848182031 ครับ 0848182031 จักรพงษ์รถไถฟอร์ดนะครับ เส้นทางการมาดูรถนะครับจับ GPS จักรพงษ์รถไถฟอร์ดได้เลยครับจะพามาจุดนี้เลยครับผม เราพยายามรักษาสภาพเดิมไว้นะครับคือสีอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแต่เราจะดูสภาพโดยรวมนะครับ รถสวยพร้อมใช้อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ ใครสนใจครับมาลองขับได้ครับมาดูรถได้ราคามีไว้ต่อรองนะครับผม 228,000 บาท หน้า C หลัง C เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนครับฝากไว้หนึ่งคันครับจักรพงษ์รถไถฟอร์ดครับสวัสดีครับ